โอเคนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วันนี้นะครับผมน้องๆฮะหลังจากที่พี่ไม่ได้อัพคลิปมานานมากๆแล้วนะครับผมฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมวันนี้ว่า vlog หนึ่งวันในการเลี้ยงเต่าของพี่เนี่ยนะครับผมจะทำอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเต่ากันก่อนนะว่าเรามีเต่าเพิ่มมากี่ตัวนะ อ่ะ นี่นะครับผมน้องๆฮะก็จะมี เหมือนเดิมนะครับผมมูมูตัวใหญ่เลยนี่พี่ก็ ทุบคอกออกนะครับคอกเล็กออกแล้วก็ให้มูมูอยู่ คนเดียวเลยมันจะได้อยู่แบบกว้างๆอ่ะนะครับ นี่เห็นไหม มูมูอยู่คนเดียวเลยกว้างมากเลยน้องๆเห็นไหมนี่ มูมูกินน้ำก่อน นะครับผมต่อไปนะฮะอันนี้ เอ๊ะทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้กันนะฮะไหนบอกจะไปดูเต่าใช่ไหม นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น มิมี่นะครับผมน้องๆมิมี่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะอยู่กับอีกัวน่านะครับ แล้วก็นี่ใครนะนี่ใครนะนี่ นี่ ตรงนี้เว้ยมอมแมมมากเลยต้องอาบน้ำแล้ว แล้วก็ ตาเอ๋นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ เรามีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมานะน้องๆ เยอะเลย นะฮะ มิมิ มิมิ ไอ นี่นะครับตัวนี้ชื่อคุณซูซี่ นะฮะคอกนี่กวาดแล้วกวาดอีกนะฮะ นี่ ตัวนี้ชื่อคุณซาซ่านะครับ แล้วก็ ตัวนี้ชื่ออาบิบินะครับอาบิบิ นะ นี่นะครับก็จะเป็น คอกเต่ารวม นะครับน้องๆ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับผมน้องๆฮะเดี๋ยวเราก็ต้องให้อาหารนี่ นะครับผมเราต้องไปให้อาหารเจ้าเต่าซูคาต้าทั้งหมดก่อนนะครับผมน้องๆฮะ ไปเดี๋ยวผักอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างก่อน <laughs> อุ๊ยจุกเลยนะฮะหนักมากเลยนะครับผมไม่เป็นผักตลาดนะเราต้องล้างดีๆนะครับผมน้องๆครับ อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวก็ ล้างผักกันก่อนเลย นี่ ตรงนี้เราจะเป็น ผักกาดขาวนะครับน้องๆ เอามาจากตลาดนะ เดี๋ยวต้องล้างก่อน น้องๆครับผมผักตลาดเนี่ยเดี๋ยวเราต้องแบบว่าล้างสัก2รอบนะครับอันนี้สำหรับ ให้กรงรวมนะครับผมยังไม่รวมมูมูมิมี่นะครับ นี่เห็นไหมมารอกันหมดละ เอ้ยร้อนจังเลย นี่นะครับ เอาละโอเคเดี๋ยวเราก็ เทให้อย่างนี้เลย ไม่ต้องดราม่ากันนะครับปกติก็ให้กันอย่างนี้แหละ นะครับ ผักล้างสัก2รอบน้องๆ นะครับ นี่ นี่นะครับก็ ผักนี้เดี๋ยวเราจะเอาใบหม่อนมาเสริมนะเพื่อเพิ่มไฟเบอร์ให้เขาอีกนะครับ ก็จะมีนี่ มิมี่ นะครับ ซูซี่ซาซ่าแล้วก็ บีบีนะครับบีบีนี่10 นิ้ว ซูซี่ นี่15แล้วก็ ซาซ่านี้ เท่าไหร่อ่ะ13 นิ้วนะครับผม นี่เจ้าของ2ตัวนี้เจ้าของใจดีมากเลยเดี๋ยวค่อยมาอาบน้ำนะมอมแมมมาก อ่ะนี่นะครับ อันนี้จะเป็นใบหม่อนแบบออร์แกนิกนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยเดี๋ยวเอามา เป็น top ให้เขา ไม่เอาดราม่านะครับว่าทำไมต้องลงโยนลงพื้นนะครับ มันก็ปกตินะ นี่ อ่ะให้อีกคนหน้าข้างบนด้วย ไอ้เฉิมไม่เฉิมแล้วดุเลยตอนเนี้ย นี่นะครับ นอกจากว่าเราเอามาให้แบบ ให้เต่าแล้วเราก็มาให้อีกัวน่า นี่นะฮะเราก็จะให้เป็นใบหม่อนนะครับ ปลูกหม่อนเอาไว้ก็ต้องให้กินหม่อนนะครับ สวัสดีคุณกระเทย อะไรมิมี่ อ่ะกินหม่อนไหม <laughs> มิมี่กินหม่อนไหมโอ้กินเยอะเลย นะฮะนี่ก็จะเป็น เพิ่มไฟเบอร์นะครับเพราะปกติเนี่ยเราต้องให้กินอาหารที่มันหลากหลายเนาะแต่ช่วงนี้ก็ คงจะต้องพึ่งผัก กาดขาวไปก่อนนะครับ จริงๆแล้วก็เอาก้านออกก็ได้นะแต่ มันทำหลายอย่างนะครับน้องๆจะให้แบบว่าพี่แบบไปเอาอาหารเม็ดอย่างเดียวก็คงไม่ไหว นี่ ทั้งเต่าทั้งอีกัวน่าอยู่ด้วยกันได้เลยนะ กินเป็นใบหม่อนใหญ่มาก โอเคนะผมน้องฮะหลังจากที่เราแบบว่าให้อาหารเนี่ย คอกเต่ารวมไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาให้อาหารเจ้ามูมูนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกนะทำไมมูมูมันต้องอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับนี่ มูมูก็อยู่ไหนนี่ นี่มูมูรอกินอยู่ตรงนี้แหละ มูมู มูมูนี่ผู้ดีหน่อยมีถาดด้วย โอ้ยล้นถาดเลย นี่ แล้ว นี่นะครับก็จะเป็น มูมูนะครับอยู่คนเดียวเลย นี่ก็ไม่พอให้มูมูกินนะครับเดี๋ยวต้อง อีกรอบหนึ่งอะนะครับผมถ้าเป็นมูมูนะต้อง2รอบนู่นถ้าเกิดปริมาณแค่นี้นะครับ นี่โอเคนะฮะเดี๋ยว เราก็เอา ใบหม่อนนะครับไปเสริมให้ มูมูกัน นี่ top หน่อยท็อปปิ้ง มูมูก็สวบใบหม่อนไปแล้ว นี่ โอเคนะครับผมแล้วทำไม มูมูนะครับผมถึงต้องมาอยู่คนเดียวในคอกที่มันกว้างอย่างนี้นะครับผมเพราะว่า มูมูเนี่ยเป็นเต่าที่หวงที่มากๆนะครับผมน้องๆฮะไม่ยอมอยู่กับเต่าซูคาต้าตัวไหนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเอาซาซ่าหรือซูซี่ที่เป็นตัวเมียเนี่ยมาอยู่ด้วยมูมูก็ไล่ชนหมดเลยชนจนแบบเขาหงายท้องแล้วก็จนแบบ มันเจ็บอะนะครับพี่ก็เลยแบบว่าต้องแยกซาซ่ากับซูซี่ที่เป็นเต่าตัวเมียออกไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็ให้มูมูอ่ะอยู่คนเดียวเขาดุมากๆเลยนะครับผมน้องๆครับมูมูเนี่ยเห็นไหมเห็นแบบว่าเอ้ยน่ารักอย่างนี้นะครับผมแต่จริงๆแล้วมูมูคือแบบมันดุมากน้องๆเขาจะเชื่องกับแค่คนเท่านั้นนะแต่กับเต่าด้วยกันเนี่ยนะครับผมมูมูคือแบบว่าดุจริงๆอ่ะนะครับผมก็เลยแบบว่า ต้องอยู่คนเดียวแล้วแหละนะฮะเป็นชายเดี่ยวชายเหงา เราเนี่ยไม่ได้ดูแลแค่เฉพาะแบบว่าเต่าโตเท่านั้นนะครับผมน้องๆฮะพี่มีเต่าแบบว่าเต่าเด็กอีกนะ นี่เดี๋ยวเราเอาเต่าเด็กเนี่ย ไปลงคอกสนามกัน นะครับผม โอ้ยทั้งวันเลยวันนี้ถ้าเกิดว่า ดูแลเต่ากันอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็มีเต่าเด็กอีกนะฮะ เอาลงคอกสนามกันก่อน นี่ ทั้งหมด8ตัวโอ้ย ตัวที่7ตัวที่8เรียบร้อยครับผม นี่8ตัว คอกเริ่มแคบไปแล้ว ครับผมน้องๆครับนี่ก็เป็น1วันนะครับผมในการทำ vlog ในการเลี้ยงเต่าซูคาต้านะครับผมทั้งตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะครับผมน้องๆครับจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่พี่จะถ่ายนะครับโอ้มาใกล้กันเยอะเลยโอ้ยนิ้วเท้าฉัน <laughs> ก่อนที่พี่จะถ่ายเนี่ยพี่ได้กวาดนะครับพวกมูลของเต่าซูคาต้านะครับผมออกไป เยอะทั้งแทบจะหมดแล้วแหละเหลือแต่ที่มันติดแบบต้องเอาขูดอะขูดออกอะมันไม่ได้ขูดนะครับผม พี่กวาดออกไปแล้วนะครับผมแล้วก็เสร็จจากแบบว่าที่เต่าซูคาต้ากินแล้วนะตอนกลางวันเนี่ยตอนเย็นอะเดี๋ยวเราก็ต้องมากวาดนะครับผมพวก เศษผักพวกนี้ทิ้งด้วยนะครับผมแล้วก็เพื่อไม่ให้มันหมักหมมอะนะครับ นะแล้วก็บางวันเนี่ยนะครับผมก็ต้องมา อาบน้ำนะครับผมให้เต่าซูคาต้าด้วยนะครับผมเพราะบางทีก็คือแบบเขาแบบขึ้นเหยียบกันอะไรพวกนี้มันมอมแมมแล้วก็อะไรเนี่ยมี่ เห็นไหม นี่ น่ารักมากเลย นะครับผมก็1วันในการทำ vlog ก็ประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าถ่ายทั้งหมดเนี่ย นะมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ยาวมากแล้วนะครับมันร้อนไม่ใช่หรอกมันร้อนมากนะฮะ เนี่ยนะครับผมเดี๋ยว ตอนเย็นเราก็ต้องมากวาดที่ เขากินเหลือเนี่ยทิ้งไปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่างพี่ก็จะต้องทำทุกๆวันเลยนะครับน้องๆในนี้ก็มีอยู่4ตัวนะครับใหญ่สุดก็16ครึ่งตัวเนี้ยไอมี่ เล็กสุดก็10นิ้วครึ่งนะครับเห็นไหม10กับ16อ่ะ ในไม้บรรทัดห่างกันแค่6นิ้วแต่ว่าดูขนาดตัวคือแบบเทียบกันแบบ คนละชั้นเลยอ่ะนะครับผมน้องๆคลิปนี้นะครับผมก็คงจะ มีเพียงเท่านี้แล้วแหละนะฮะก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมจะทำ vlog อะไรก็อย่าลืมติดตามชมช่อง B Bank Channel นะครับผมถึงคนดูจะมีแค่20วิวนะครับพี่ก็ยังจะทำอยู่นะครับผมแต่ไม่รู้ว่า ทำวันไหนนะครับ นี่เห็นไหม มูมูมันก็กินตัวเดียวเลยนะครับ กินตัวเดียวแบบว่าคนเดียวไปเลยในคอกนี้นะครับก็ให้เขาอยู่ไป นะฮะอ่ะโอเคบ๊ายบาย